Garmin Forerunner หกสี่ห้า Music นะครับ เครื่องนี้อาการที่ส่งมานะครับ ชาร์จไฟเข้านะครับ แต่หน้าจอแสดงผลภาพไม่ได้ตามปกตินะครับ ก็สาเหตุน่าจะมาจากการ ตกกระแทกหรือว่า มีการชำรุดของชิประบบไฟนะครับ ก็ตรงนี้ต่อสายชาร์จก็ชาร์จไฟได้ปกติ ตอนที่มานี้ก็คือเครื่องพลังงานหมดเกลี้ยงนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ยังทำงานได้ตามปกติ แต่การกดก็คือนี่นะฮะ มีแต่แสงไฟนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวทางร้าน ร็อคลีไบค์ ดำเนินการ เปิดเปลี่ยนชิประบบไฟใหม่นะครับ ก็ ตรงนี้ก็ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ เพราะอยู่ข้างในนะครับ ก็ส่วนมากแล้วเปลี่ยนชิประบบไฟแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ เราก็ยินดีให้บริการนะครับ นาฬิกาดิจิตอลหรือนาฬิกาอนาล็อกอะไรก็ช่างนะครับ เขาไม่ได้ให้ใส่ ทำงานที่มีแรงกระแทกสูงหรือว่า เช่นตอกตะปูอะไรอย่างนี้นะครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เมื่อใช้งานผ่านไปนานๆ ก็จะ แตกหักหรือบอด มีการแตกหักข้างในได้นะครับ เพราะแรงสั่นสะเทือนตรงนี้เป็นเรื่องบอบบางสำหรับนาฬิกาทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงทางร้าน ร็อคลีไบค์ ดำเนินการเปิดเปลี่ยนชิประบบไฟให้ใหม่ก็น่าจะกลับมาใช้งานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้าน ร็อคลีไบค์ ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ